เขารู้สึกยังไงที่ได้พบเจอพูดคุยกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนที่ ไม่พูดมากนะคะ นิ่งๆเงียบๆ แต่ก็มีลูกล่อลูกชนเป็นของตัวเอง มีเสน่ห์น่าหลงไหลนะคะ อ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ ร่าเริงนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ยิ้มเก่งนะคะ แต่ก็ดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นว่าเข้าถึงไม่ได้ หรือว่าปิดโอกาสตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นจะถึงเนื้อถึงตัวได้ง่ายๆ มีความน่ารักนะคะ มีความร่าเริงเนาะ มีความอบอุ่นนะคะ พูดเพราะใจเย็น แล้วก็มีความมั่นคงในอารมณ์พอสมควรนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาไม่ใช่คนที่อารมณ์ร้าย ไม่ใช่คนเจ้าอารมณ์หรือว่าขี้โมโหนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่ได้พบได้เจอกับคุณนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่ได้พบได้เจอกับคุณหน่อยนะคะ 7ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 3เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน 2ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ อัศวินถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุม 6ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน แล้วก็คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา คนคนนี้ก็เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันกับคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนเขาอยากพูดคุย อยากเปิดใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากพูด อยากคุย อยากแสดงออกมากๆนะคะ ความรู้สึกของเขาค่อนข้างชัดเจนทั้ง2ถ้วยแล้วก็6ถ้วย คุณทั้งคู่รู้จักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ารู้จักกันเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนรอบตัว เป็นเพื่อนฝูง หรือว่าเคยคบเคยคุยกันมาก่อนนะคะ เป็นคนที่คุณคบคุณคุยด้วยหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงที่ได้พบได้เจอกับคุณนะคะ ได้พูดได้คุยกับคุณ เขารู้สึกยังไงบ้าง อัศวินถือไม้นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังนะคะ ได้พบได้พูดได้คุยกันก็คืออยากพบอยากพูดอยากคุยอยากเจอกันอีกนะคะ อยากเดินทางมาหาอีก อยากพูดคุยอีกนะคะ อยากสานสัมพันธ์กันอีกนะคะ สี่ดาบนะคะ เว้นวรรคพักใจ ครอบครัว ความมั่นคงนะคะ 10ถ้วยนะคะ มาทั้ง10เหรียญแล้วก็10ถ้วยนะคะ ฟุ้งซ่านหวั่นไหวไม่ไหวแล้วนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าคุณกับเขาเคยคบเคยคุยกันมาก่อนนะคะ อาจจะมีการเลิกลา มีการห่างหาย มีการเว้นวรรคพักความสัมพันธ์จากกันไป วนเวียนกลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งนะคะ บางคู่อาจจะตั้งใจมาพบมาเจอกัน บางคู่อาจจะวนเวียนมาพบมาเจอกันโดยบังเอิญโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ หลังจากที่เขาได้พบได้เจอกับคุณแล้ว เขารู้สึกยังไง รู้สึกฟุ้งซ่าน คิดถึงมากกว่าเดิม อยากพบอยากเจออีกนะคะ อยากหาเรื่องมาพบมาเจอ ความสัมพันธ์ที่แน่นิ่งกันไปเงียบหายจากกันไปก่อนหน้านี้ เขาไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วนะคะ อยากมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกลับมาคบกันอีก พลังงานของอัศวินถือไม้แล้วก็8ไม้นะคะ อยากพบอยากเจอทุกวัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าไปมากกว่าเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะคบหาดูใจหรือว่าออกเดทกันนะคะ พลังงานของ3ถ้วยก็คือมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันส่วน2ถ้วยนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆแล้วนั่นเองนะคะ เขารักคุณ เขาตกหลุมรักคุณแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้พลังงานของคุณก็คือรู้สึกดีกับเขา แต่อาจจะยังไม่ได้คบกันก็ได้ หรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้ก็คือฟุ้งซ่านคิดถึงมากๆ อยากพบอยากคุยนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์หรือว่าความสนิทสนมที่มีก่อนหน้านี้นั้นวนเวียนกลับมาอีกนะคะ พลังงานของการวนเวียนของการรีเทิร์นกลับมาหามาพูดมาคุยกันนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้มีการเว้นวรรคพักใจพักความสัมพันธ์จากกันไป อาจจะเพราะสาเหตุใดก็ตาม หลังจากที่ได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกันครั้งนี้ หรือว่าครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะคะทำให้ความรู้สึกที่มีอยู่ในใจของเขายิ่งชัดเจนมากขึ้นนะคะอยากมาหา อยากสานความสัมพันธ์นะคะ อยากพบ อยากเจอ อยากติดต่อมาอีก ไม่อยากจากกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากเป็นคนรัก อยากเป็นครอบครัว อยากทำให้ความรักที่มีก่อนหน้านี้นั้นรีเทิร์นกลับมาอีก ตอนนี้จินตนาการไปจนถึงความรักความผูกพันกันได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสร้างครอบครัว ความรักที่อบอุ่นมั่นคงแล้วนั่นเองนะคะ มาทั้ง10เหรียญแล้วก็10ถ้วยเนาะ ไม่มีใครที่จะแทนที่หรือว่าทดแทนคุณได้ มีเพียงคุณที่อยู่ในหัวใจของเขา มีเพียงคุณเท่านั้นที่เขาสามารถจินตนาการถึงอนาคตหรือว่าเป้าหมายที่เขาอยากเป็นหรือว่าอยากให้มีได้นะคะ มีแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เขาอยากใช้ชีวิตที่เหลือด้วยนะคะ เขารู้สึกยังไงที่ได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับคุณ ความรู้สึกของเขาก็คือจินตนาการไปจนถึงเป้าหมายในอนาคตที่เขาอยากให้เป็นไปแล้วนั่นเองนะคะ